สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะเริ่มเนื้อหาบทที่ สี่ กันนะครับ เนื้อหาในบทนี้เราแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกจะเกี่ยวกับ กราฟออยเลอร์นะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นกราฟแฮมิลตันนะครับ เราก็จะมาดูกัน ตามลำดับนะครับว่ากราฟออยเลอร์คืออะไรและกราฟแฮมิลตันคืออะไรนะครับ โดยที่ส่วนแรกของเนื้อหาเราก็จะไปที่กราฟออยเลอร์จนหมดก่อน นะครับ ตอนนี้ตามประวัติศาสตร์ ของ ทฤษฎีกราฟนะครับ ก็ว่ากันว่าจุดกำเนิดของมันเริ่มมาจากปัญหาสะพานแห่งเมืองคนิสเบิร์กนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน พศ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ มี แม่น้ำนะครับ แม่น้ำไหลไหลผ่าน ตัวตัวเมืองในลักษณะนี้นะครับ ไหลผ่านใจกลางเมืองเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะนะครับ ตรงนี้เป็นเกาะ ตรงนี้เป็น ฝั่งนะครับ แล้วก็มี แผ่นดินตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสะพานนะครับ สะพานที่ข้ามจาก ผืนแผ่นดินหนึ่งไปยังสู่พื้นแผ่นแผ่นดินหนึ่ง มีทั้งหมดอยู่ เจ็ดสะพานนะครับ ก็ตามวันหยุดต่างๆนะครับ วันอาทิตย์ก็ชาวเมืองก็ เดินเล่นนะครับ ก็ข้ามข้ามสะพานไปข้ามสะพานมา ก็เกิดปัญหาว่า เราสามารถที่จะข้ามสะพานในเมืองทั้งเจ็ดสะพานนะครับ ครบทั้งเจ็ดโดยห้ามข้ามสะพานที่เคยข้ามมาแล้วได้หรือไม่นะครับ ตัวนี้ก็จะต้องใช้การเดินตามปกติเนาะ เราไม่มีการใช้เรือใช้ใช้อะไรนะครับ ตัวนี้เป็นปัญหาที่ ตั้งไว้ ซึ่งก็ไม่มีใครเคยเดินได้ตามเงื่อนไขเลยนะครับ แต่ว่า เราจะรู้ยังไงว่า วิธีการเดินนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเดินแบบไหนนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินได้ตามเงื่อนไขนะครับ ต่อมานะครับก็มี นักคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งถือว่ามีผลงานน่าจะมากที่สุดในโลกนะครับ ก็คือเลออนฮาร์ด ออยเลอร์นะครับ เราจะ ได้ยินชื่อของท่านในหลายสาขาวิชามากนะครับ ออยเลอร์เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวสวิสนะครับ ได้รู้เกี่ยวกับปัญหานี้นะครับ ก็ได้จำลองปัญหาให้อยู่ในรูปของทฤษฎีกราฟนะครับ เพื่อที่จะแล้วก็จะให้ดูว่ากราฟที่จำลองมามีแนวแนวเดินที่สามารถผ่านทุกสะพานโดย โดยที่ไม่ผ่านสะพานซ้ำได้หรือไม่นะครับ เรามาดูการจำลองเป็นกราฟก่อนนะครับ ตอนนี้ ผืนดินแต่ละแห่งนะครับ ก็จะ เป็นจุดยอด นะครับ สะพานนะครับก็จะเป็นเส้นเชื่อม นะครับระหว่างพื้นดิน ดังนั้นกราฟตรงนี้นะครับมันจะเป็นกราฟหลายเชิง นะครับเนื่องจากว่า มันจะมี มันจะมีสิ่งที่อ่า มันจะมีเส้น multiple edge นะครับแต่ว่าในกราฟ ออยเลอร์นะครับเราจะ พูดถึง multiple edge ไปพร้อมกันด้วยนะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับเราได้กราฟออกมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับที่ปัญหาของ ปัญหาในลักษณะของทฤษฎีกราฟก็คือเราสามารถที่จะเดิน ผ่านเส้นนะครับ มีแนวเดินผ่านเส้นครบทุกเส้นโดยไม่ซ้ำเส้นเดิมได้หรือไม่นะครับ ก่อนที่จะเฉลย คำตอบนะครับบางคนอาจจะเคย ลองเล่นกับปัญหานี้นะครับว่า ว่า รูป ที่เพิ่งเขียนนะครับรูปสีเขียวนี้หรือรูปสีแดงข้างบน นะครับ เราสามารถที่จะวาดรูปนะนะครับให้เกิด ให้เกิดรูปทั้งสองได้โดยไม่ต้องยกปากกาและก็ไม่ซ้ำเส้นเดิมได้ หรือไม่นะครับซึ่งคำตอบคือ ได้นะครับอันนี้ก็คือจะคล้ายๆกับปัญหาว่าเราสามารถที่จะลากเส้นนะครับให้มันครบ ครบถ้วน โดยไม่ต้องยกปากกาและไม่ซ้ำเส้นเดิมได้หรือไม่นะครับสำหรับ ปัญหา ปัญหาของกราฟตัวอย่างใหม่ที่แสดงมานะครับก็สามารถที่จะ วาดได้นะครับตัวนี้ผมอาจอ่าก็ ให้ดู นะครับ ก็สามารถที่จะวาดได้ในลักษณะนี้นะครับข้างล่างก็จะสามารถที่จะ วาดได้ในลักษณะนี้นะครับก็จะจะได้ ได้รูป ที่สอดคล้องกันโดยที่ ไม่ต้องยกปากกานะครับแล้วก็ไม่ซ้ำเส้นเดิมได้ แต่ตัวนี้นะครับออยเลอร์บอกว่าไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะ เราจะได้รู้กันต่อนะครับแต่ว่าตัวนี้มาให้จบเรื่องก่อนก็คือว่า หลังจากที่ออยเลอร์นะครับได้จำลองปัญหานี้รวมทั้งได้ให้คำตอบว่า มันไม่มีแนวเดินที่ตามเงื่อนไขนะครับก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งทฤษฎีกราฟนะครับนอกจากนั้นนะครับกราฟที่มีรอยเดินปิดที่บรรจุทุกเส้นในกราฟนะครับยังได้รับการตั้งชื่อว่าเป็นกราฟออยเลอร์อีกด้วยนะครับแล้วก็เป็นกราฟที่ได้รับการประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวาง นะครับ เอาละเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ รอยเดินคืออะไรรอยเดินคือแนวเดินที่ไม่ปรากฏเส้นเชื่อมซ้ำในแนวเดินนั้นนะครับ ตัวนี้ แนวเดินนี่ก็จะเป็นการเดินเดินทางจากจุดผ่านเส้นไปยังจุดผ่านเส้นไปเรื่อยๆซ้ำเส้น หรือซ้ำจุดได้หมดนะครับแต่ว่า รอยเดินนี่ซ้ำจุดได้แต่ว่าห้ามซ้ำเส้น คราวนี้นะครับวงจร ศัพท์ทางกราฟภาษาไทยนี่มีคำว่าวงหลายอันนะครับมีวงวน มีวง ที่แปลว่าที่คือ cycle นะครับกับวงจร circuit ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันวงจรตัวนี้หรือ circuit คือรอยเดินปิดนะครับ รอยเดินปิด รอยเดินปิดคือ จุดยอดเริ่มต้นและจุดยอดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกันนะครับ ทีนี้การเดินทางโดยไม่ ซ้ำเส้นทาง สายเดิมนะครับ โดยโดยเดินได้ครบทุกเส้นในรูปแบบของกราฟนะครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับเราก็จะตั้งชื่อมันว่าวงจรออยเลอร์หรือ Eulerian Circuit นะครับคือวงจรที่ผ่านจุดยอดทุกจุดและเส้นเชื่อม ทุกเส้นนะครับพอเป็นวงจรแล้วจะต้องเป็นรอยเดินนะครับ เป็นรอยเดินก็คือไม่ซ้ำเส้นเดิมนะครับ แล้วก็มีความปิดก็คือจุด เริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะครับ อันเดียวกันแต่บางครั้งนะครับเราอาจจะต้องการเพียงการเดินทางโดยไม่ซ้ำเส้นทางสายเดิมโดยเดินได้ครบทุกเส้นทางโดยไม่จำเป็นว่าจะต้องกลับมา ที่จุดเริ่มต้นนะครับก็จะเรียก รอยเดินในลักษณะนี้ว่ารอยเดินออยเลอร์หรือ Eulerian Trail นะครับรอยเดินที่ผ่านจุดยอดทุกจุดและเส้นเชื่อมทุกเส้น ทีนี้จากนิยามเราก็จะได้ว่าวงจรออยเลอร์เป็นรอยเดินออยเลอร์นะครับเพราะว่า วงจรเป็นรอยรอยเดินชนิดหนึ่งนะครับแต่รอยเดินออยเลอร์ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวงจรออยเลอร์นะครับตัวอย่าง ในนี้นะครับการเดินทางในลักษณะนี้นะครับ ครบ ผ่านทุกเส้นนะครับผ่าน ทุกเส้นและจุดตั้งต้นและจุดสุดท้ายนะครับเป็นจุดเดียวกันตัวนี้คือวงจรออยเลอร์นะครับแล้วก็เป็นรอยเดินออยเลอร์ด้วย เพราะว่าผ่านทุกเส้นโดยไม่ซ้ำเส้น นะครับแต่ว่ารอยเดินในลักษณะนี้นะครับสังเกตว่า จุด ยอด ปลายนะครับจุดตั้งต้นกับจุดสุดท้ายต่างกันแม้ว่าจะผ่านเส้นเชื่อมครบ ไม่ซ้ำนะครับตัวนี้จะเรียกว่า จะเรียกเฉพาะว่ารอยเดินออยเลอร์นะครับ ทีนี้นะครับกราฟ G จะเรียกว่ากราฟออยเลอร์นะครับถ้า G มีวงจรออยออยเลอร์ทีนี้ถ้ามีเฉพาะรอยเดินออยเลอร์ที่ไม่ปิดนะครับก็ มีหลายนิยามนะครับมีหลายนิยามบางที่ก็เรียกว่า semi Eulerian graph ก็มีนะครับแต่ว่าเราไม่พูดถึงก็แล้วกันนะครับสำหรับ สำหรับตัวนี้นะครับเราบอกว่ากราฟออยเลอร์เป็นกราฟเชื่อมโยงตัวนี้ขึ้นอยู่กับนิยามด้วยนะครับบางอัน แค่ขอให้ผ่านทุกเส้นเชื่อมก็พอนะครับจุดยอดไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านนะครับแต่ว่า ถ้ามันเป็นกราฟออยเลอร์แล้ว ไม่เชื่อมโยงก็คือจะต้องมีจุดยอดเอกเทศจุดยอดเอกเทศก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับบางนิยามก็เลยจะให้รวมผ่านจุดยอดทุกจุดด้วยเพื่อให้เป็นกราฟเชื่อมโยงนะครับ คราวนี้นะครับมันจะมีสิ่งที่เราสามารถจำแนกลักษณะหรือ characterization กราฟออยเลอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็คือว่า กราฟหลายเชิงที่เชื่อมโยงนะครับจะได้ว่า กราฟนี้จะเป็นกราฟออยเลอร์ก็ต่อเมื่อจุดยอดทุกจุดของ G มีดีกรีเป็นคู่นะครับตัวอย่าง กราฟนี้นะครับ ตัวอย่างกราฟกราฟนี้มีเป็นกราฟออยเลอร์เพราะว่ามันมีวงจรออยเลอร์ในลักษณะนี้นะครับแล้วมาดูดีกรีกันตัวนี้ดีกรี สี่นะครับดีกรีสอง ดีกรีสี่ สี่ สี่ สอง นะครับ ก็เช็คแค่เชื่อมโยงกับ ดีกรีก็ทราบเลยว่ามันจะเป็นกราฟออยเลอร์หรือไม่นะครับ สำหรับการพิสูจน์นะครับเดี๋ยวเราขอยกไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ